สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาที่ร้านขายต้นไม้ดอกไม้ของป้าอีกแล้วค่ะ มาซื้อกุหลาบค่ะ อยากปลูกกุหลาบนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็นี่คือดอกกุหลาบที่เลือกไว้นะคะ สีนี้เลยนะคะ สีออกชมพูออกม่วงนะคะ ชอบสีนี้ค่ะ ตั้งใจว่าจะปลูกกุหลาบนะคะทุกคน ก็เลยมาที่ร้านของป้าซื้อดอกกุหลาบนะคะ ได้สีนี้กลับบ้านนะคะทุกคน สีแดงก็สวยค่ะ แต่เราชอบสีชมพูอมม่วงมากกว่านะคะ ถูกตาต้องใจมากกว่าสวยงามค่ะ อันนี้คือดอกบานแล้วนะคะทุกคนค่ะ ขอชื่นชมน้องกุหลาบก่อนนะคะ ก่อนที่จะรับกุหลาบ เลือกไว้แล้วนะคะว่าเป็นสีม่วงชมพูอมม่วงค่ะ สีแดงก็สวยนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม